สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่สิบ วันที่ยี่สิบ สิงหาคม สองห้าหกห้านะคะ วันนี้แรมแปดค่ำวันพระเนาะ ได้มาทำบุญตักบาตรที่วัดป่าพุทธรักษา มากับน้องคำแพง คำแพง คำแพงจ้าทำอะไรลูก กินข้าวเหนียวเหรอ กินข้าวเหนียวเหรอ หนูกินข้าวเหนียวเหรอ คำแพงเอา หนูกินอะไร กินข้าวเหนียว กินข้าวเหนียว ดื้อค่ะ กำลังดื้อ
พี่โฟโฟโฟเอาโทรศัพท์อันหนูส่งถ่ายรูปส่งไปให้ป้าดูหน่อย
เนี่ยค่ะ ดูบรรยากาศในวัด สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้หลังจากกลับมาแต่วัดเนาะ เพนจะมาถามพี่พหัสว่า พี่พหัสได้เลขจากเซียนพ่อไก่มาตัวไหน ของเลขรัฐบาลไทย งวดวันที่ หนึ่งตุลา สองห้าหกห้าเนาะ เพราะว่าที่วัดเพนไม่ได้ถ่ายคลิป เพราะว่ายากยากคำแพงมาถึงที่บ้านแล้วคำแพงได้นอนหลับแล้ว เพนก็เลยมีเวลาได้ถ่ายคลิป และแล้วก็เลยจะถามพี่พหัสว่า เลขพ่อไก่เซียนพ่อไก่ได้ตัวไหน แล้วก็จะมาถามฮานอย พี่พหัส ลงให้ เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพงด้วย ว่า ได้ตัวไหนวันนี้ ฮานอยวันที่ยี่สิบ อ่า ยี่สิบทับแปด สองห้าหกห้าเนาะ อันแล้วก็ มีสามนอย นอยปกติ นอยพิเศษ นอย วี ไอ พี เดี๋ยวไปดูว่าพี่พหัสจะเขียนให้ตัวไหน เพราะว่า ฮานอยฮานอยของพี่พหัสนะ เข้าทุกวันเลย แล้วก็ ลาวพัฒนาก็เข้าเมื่อคืนนี้หกสาม พี่พหัสก็ได้ไปอยู่ ได้ ได้อยู่ค่ะ เดี๋ยว จะให้พี่พหัส เอาฮานอยของพี่พหัสมาลงช่องน้องคำแพงนะ ขอให้ เอฟ ซี ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องคำแพงให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไป ดูว่าพี่พหัส จะให้ตัวไหนฮานอยวันนี้เนาะ นี่ค่ะหลังจากกลับมาจากวัดคำแพงก็หลับแล้ว ถึงได้ถ่ายคลิปเนี่ย เดี๋ยวจะถามพี่ประหัตดู ว่าวันนี้ไปวัดมาได้เลขจากพ่อไก่ตัวไหน เดี๋ยวจะถามพี่ประหัตนะคะ ให้นะคะ ไปไหนแล้วเนี่ย ไม่ให้ไม่ให้เพนถ่ายคลิปเลย <laughs> เนี่ยมาแล้ว คนดัง
ดังอะไร
คนดังถามหน่อย
ถามอะไร
จะถามว่าวันนี้ไปวัด ถามเลขเซียนไก่ได้ตัวไหน
เจ็ดสองเจ็ดสี่
เจ็ดสองเจ็ดสี่
แมนแค่นั้น
สองตัวสองคู่
แมน แมนบนเจ็ดสองเจ็ดสี่
บนเจ็ดสองเจ็ดสี่
ล่างเก้าสามเก้าสอง
ล่างเก้าสามเก้าสอง
แมน ล่างเก้าสามเก้าสอง บนเจ็ดสามเจ็ดสี่
ได้เขียนไว้บ่เดี๋ยว
ผู้ที่เขียนไว้เนี่ย
ไม่ได้เขียนบ่
เราไปที่เขา
ไม่เป็นเบิ่งต้นคุ้มเด็กนี่นะ
อ๋อ
อาจารย์ได้ใช่ไหม ดัง
อืม
ของป้านีรอวันนี้นะของป้านีบอกไว้ก่อน
อ๋อ ของป้านีรอวันนี้ เดี๋ยวพี่ประหัต
ใช่ใช่
ได้มาแล้วจะถามพี่ประหัตให้ อี กี่โมง
ไม่รู้
เที่ยงบ่าย
เย็นเดี๋ยวคนจะมาถึงวันนี้พาแม่ยายไปหาหมอ
จะไปไหน
พาแม่ยายไปหาหมอ
จะพาแม่ไปหาหมอ ทำไมใจดีอย่างเงี้ยลูกเขย
เลขลาวเลขฮานอยเข้าดีมากเลยนะติดตามด้วยทางช่องพหัสแฟมิลี่
ใช่ เลขลาวฮานอยเข้าดีมาก เมื่อคืนนี้ก็เข้า หกสามป่ะ
เข้าหกสามหกสามเมื่อคืน
หกสาม เลขลาว
ฮานอยก็เข้า
ฮานอยเข้าทั้งฮานอยพิเศษพิเศษแล้วก็ฮานอยปกติบ่
เข้าทุกวันเลยฮานอย เข้าทุกวันเลยฮานอยแอน
ทั้งฮานอยพิเศษทั้งฮานอยปกติ
เดี๋ยวจะเขียนฮานอยให้ดีกว่า
อ๋อคือเก่งแท้วะ
เขียนฮานอยให้ดีกว่าเพราะเพราะว่ามีแฟนคลับทางช่องถามเยอะมากฮานอย
คนดังนี่คือเก่ง บ่
ลงช่องนี้แหละฮานอยครับ
บ่ เดี๋ยวมา
แป๊บนึงแป๊บนึง
ลงให้ เอฟ ซี ดูหน่อย
ดู
ฮานอย ลงลงช่องนี้ทุกวันนะ
ครับ ดูฮานอย
ให้พี่รหัสเขียน
ติดตามฮานอยทางช่องน้องคำแพงนะครับน้องคำแพ
ค่ะ
ง
ฝากติดตามช่องน้องคำแพงด้วยนะคะ
น้องคำแพงครับผม
ช่องใหม่ เพิ่งหัดทำ พูดก็ ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ ไม่เก่งเท่า
ดูสถิติก่อน
พี่ประหัต
ทำมาแล้วเมื่อคืนนี้ แป๊บนึง วันนี้วันเสาร์ใช่ไหม
วันนี้วันเสาร์
วันเสาร์ วันนี้วันเสาร์
เดี๋ยว เลขพ่อเซียนไชยาเดี๋ยวเย็นนี้จะถามให้นะคะ เอฟ ซี
ถ้าใครอยากดูเลขฮานอยนะติดตามได้ทางช่องน้องคำแพงนะครับ
ค่ะ
สามนอยเลยนอยปกติแล้วก็นอย
สามน้อยบ่
นอย วี เอ นอยพิเศษนอยปกตินอย วี พี วิ่งลูด เจ็ด กับเก้าเจ็ดกับหนึ่ง เด่นเจ็ดตัวเดียว เด่นเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ เดี๋ยวเน้นให้เน้นเน้นให้เน้นให้
เน้นตัวไหน เน้นตัวไหน
เน้นให้วงเล็บด้วย เน้น เจ็ด น้อยปกติ ตัวเดียววิ่งรูดเลย
ในปกติ
ใช่ตัวเดียว ว่า วันนี้วันที่ยี่สิบนะครับ ครับ
ยี่สิบ แปด
ทับแปด
หกห้า
ทับ ห้าครับ ผมเนาะ ล่าสามนอยเลย ครับ วันนี้เน้น ที่เจ็ดสาม เจ็ดศูนย์ แล้วก็เบิ้ล หนึ่งพอ
สามคู่
เน้นสามคู่เน้นเจ็ดเลย
น้อยปกติ
ใช่ใช่เน้นเจ็ดนอยปกติ
คอ
นี่เลย
คอฮานอย ใครเล่นฮานอย
คนแฟนคลับถามถามหาเยอะมากเลยลงช่องไหนบ้างฮานอย
ใช่ จะลงช่องไหนบ้าง
นี่แหละลงช่องเดียวนี่แหละ
จะลงช่องน้องคำแพง
ใช่ใช่ จับกล้องมันตรงๆหน่อยไม่เห็นตัวเลขเลย
จะลง เห็นแล้วนี่นี่
เออ ถ่ายให้แฟนคลับดูชัดๆแคปหน้าจอเลย
แคปหน้าจอ
วิ่งรูดเจ็ดเด่นเจ็ดรองหนึ่งจับคู่เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่เน้นเจ็ดน้อยปกติครับผมวิ่งรูดเจ็ดน้อยปกติ
ค่ะ
วันนี้รับตังค์แน่นอน
ขอบคุณนะคะ
ครับผมครับ อ่ะซื้อโชว์เลยเดี๋ยวแคปหน้าจอไว้
แคปหน้าจอเลยค่ะ
ผมเนาะ
ค่ะ
คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอคลิปหน้าครับผมเนาะนี่ครับผม
ค่ะ
โอเค
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ